ด้วยความที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ใกล้ชิดกับเด็กรุ่นใหม่มากๆ ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวพุทธศาสนา เด็กเนี่ยจะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้วนะครับไม่ค่อยน่าเคารพแล้วผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่ฟังผมอยู่ครับรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับอยากให้แยกแยะระหว่างพุทธศาสนากับคนที่นำพุทธศาสนาไปเผยแพร่ ผมถามก่อน 2,000 ปีที่ผ่านมาคำสอนของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนไปไหมครับไม่เปลี่ยนศีลห้าก็คือศีลห้าข้อ1ถึงข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5เคยพูดไว้ยังไงมันก็ถูกสอนไว้อย่างนั้นเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือบุคคลที่นำศาสนาไปเผยแพร่มากกว่าครับอันเนี้ยผมไม่ได้เหมารวมว่าพระทุกรูปจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับถามว่าพระดีๆมีไหมมีครับแล้วถามว่าที่ไม่ดีมีไหมก็มีเยอะเหมือนกันแต่สื่อในประเทศไทยมักจะเอาส่วนที่ไม่ดีไปเผยแพร่มากกว่าและเด็กก็ตัดสินว่าต่อไปเราไม่ไหว้พระแล้วต่อไปเราไม่เข้าวัดแล้วแต่จริงๆแล้วน่ะหัวใจหลักของพุทธศาสนาครับคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาแค่ง่ายๆทุกคนรู้อยู่แล้วศีลห้ามีข้อไหนบ้างที่ถ้าเราปฏิบัติตามแล้วชีวิตเราจะไม่ดีขึ้นไม่มีนะครับคำสอนทุกข้อที่สอนไว้ดีหมดเลยถ้าทุกคนปฏิบัติตามศีลห้าทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากๆเลยวันนี้ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่แยกแยะระหว่างคำสอนของพระพุทธเจ้ากับคนที่นำคำสอนไปเผยแพร่ว่ามันคนละเรื่องกันนะครับผม